สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุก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 คนครับผมนี่โอ้ยโพดโพครับนี่เนาะเมื่อกี้ไปทำวิเขาเรียกว่าทำภารกิจครับผมทำภารกิจ ตามล่าออกหาเงินมาซื้อแนวแก้ <laughs> โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมไปรับจ้างทั่วไปครับผมเนาะเอาทุกอย่างที่เป็นตังค์ทำทุกอย่างที่ทำได้โอ้ลมลมลม ดูเหมือนจะเป็นคนแบบผู้สร้างภาพเลยครับแต่ไม่ใช่ครับผมสร้างรูป <laughs> ไม่ใช่ครับผมไปรับจ้างไปเหมากันเขาเรียกว่าเหมาทำงานครับเนาะนี่แหละครับเนาะจะเป็นเหมาบ่เหมาแล้วผมเหมาเอาเองนี่ละ <laughs> อ่าบ้านอาจารย์นิพนธ์ครับผมนี่แหละของกำนันบุญมีครับผมนี่แหละพญากำนันบ้านผมนะครับเราไปอยู่แล้วละเราไปแล้ว นี่ครับเนาะก็เห็น พูดเดียวนะครับถ้าหมู่นับนับจากวันนี้ก็ประมาณ สามสี่ วันครับโดยประมาณครับเนาะเมื่อยแอแลนี่ครับเขาเรียกเหงื่อหำไม่ออกมันไม่ได้เงินครับผมก็เลยจัดมันสักหน่อย <laughs> มันเปียกหมดยอดเลยครับทีนี้มันมันเป็นเหงื่อละ <laughs> มันเป็นน้ำกามโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นเหงื่อนั่นแหละนี่ครับเนาะ ก็เลยโอ้ยมาถึงเที่ยงแล้วครับสามโมงเช้าโดยประมาณหิวข้าวครับนี่แหละก็เลยนี่ครับเรียกว่าย่างสิ้นครับนี่ที่มาของการย่างสิ้นคือผู้สาวสาวน้อยที่ผมบอกผมกล่าวมาหลายครั้งแล้วนี่ครับเนาะ ไอ้เอาก้อยสิ้นได้ปะเอ้า ว้ายเชยจังไรโอ้จังเลยครับก้อยสิ้นปะนะ โอ้ยเขาเรียกว่าราบบัวครับมันก้อยสิ้นมันกับก้อยสิ้นที่กันนี่ละปะ <laughs> นี่ครับเนาะมาดูครับไม่ใช่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ โอ้มึงเนี่ยมึงเนี่ยเนื้อเสือร้องไห้ครับเนาะอันนี้เนื้อเสือร้องซีดซาดครับผมเนี่ยโอ้ยนี่มีเดียมหรือเปล่านะขนาดนี้ ใช่หรือเปล่าดูแบรบุ้ยแมนบอกเขาทั้งทีเดียวเนาะ นะผมเรียนมันน้อยใครเข้ามากับว่าน้องเขานี่ละอ่านี่ครับนะอย่างที่บอกว่าแต่ก่อนทำงาน เรียนที่ออกฟอร์ดครับแต่ตอนนี้มา ทำงานเป็นช่างออกเหล็กครับผมนะ <laughs> อ่านี่ครับนะโอ้ยหลังจากทำภารกิจของผมกับมีหลายอย่างเลยนะครับอืมจะเลยโอ้ยหิวข้าวหิวน้ำมาเลย พอดีเจอซีนครับซีนซีนในตู้เย็นมันเยอะครับจะแหลบปื้อเปื่อครับก็เลยมาย่างกันนะวะนี่ครับกับตำถั่วครับนี่ตำถั่วไม่ใช่ดูถั่วนะครับแต่มันเป็นตำถั่วอยู่ฝั่งพูดนี่ นี่แหละครับนะ ก็เลยจะมากินด้วยกันกับตำถั่ววันนี้ไม่ขอเปิดเผย โฉมหน้าตานะครับมันเป็นความลับของทางราชการครับสายสูบไม่ใช่สายสืบ <laughs> โอ้ยสูบเพื่อการบันเทิงเท่านั้นนั้นนะจ๊ะจะบอกให้นี่โอ้นั่นนั่นหยิบมันไงลังทวนหน่อย นี่ครับนะโอ้กินข้าวสักคำแซ่บๆแล้วสิไปลุยงานต่อครับโอ้ชีวิตผมมันมีแต่เวียกแต่งานมือกันดูดีถือว่า <laughs> นี่ครับดูดีสีแซ่บกับมันผมนี่ล่ะ <laughs> นี่ครับนี่โอ้ยนี่ โอ้อย่างที่บอกครับน้อย จะทำจะมาเปียวตังใน YouTube แล้วนะถ้าผู้ฟังท่านผู้ชมโปรดทราบนี่เดี๋ยวจะมาอัปโหลดเขาเรียกว่าอัปเดตความเคลื่อนไหวให้ดูครับผมเนาะ เดี๋ยวมือแรงมือแรงเบิกตังเฮียโมด <laughs> สักสี่พันครับผมเนาะไปดูไปดูเครื่องก่อน <laughs> แล้วก็ให้เพื่อนทักเอาทีหลังครับผมนี่โครงการเลี้ยง ตั๊กแตนผมพักไว้ก่อนเบรกไว้ก่อนเบรกไว้ก่อนเอาโทรศัพท์ก่อนมาเอาตังค์นี่นะนั่นแล้วพามันไปกินของครับผม <laughs> เจ พี ครับ เจ พี ยโส <laughs> จัดซะหน่อยอย่าบอกนะเมียมันจะได้ยิน <laughs> ประวัติไม่ดีเสือแล้วจะเป็นแมวแล้วครับตอนนี้ <laughs> แมวเหมียวแมวเหมียวแล้วครับไม่มีเล็บไม่มีเขี้ยวแล้ว <laughs> โอ้ยนั่นนั่นนะ อืมหยอกรักนะหยอกหยอกครับผมเนี่ยโอ้มือถือผมไปบริษัทเบลหยาลงใจแล้วกับ โอ้ยเราตื่นแต่ดึกครับแต่งตัวแบบทำการทำงานพร้อมอย่างเดียวครับลุยเต็มที่พอผมไปมันน้อยพอดีบ่ต้องลงดอกพนะผมก็เปิดอ่านลานแล้วครับมาทำงานให้ครูนิพนธ์นี่ครับ อาจารย์นิพนธ์อาจารย์นิพนธ์กับเนาะโอ้ยกันเราก็ดีครับแต่กันเรา กับแฟนเรานี่จุกจิกครับ <laughs> ว่าไม่จุกจิกหรอกครับแล้วไอ้แค่ว่าอ้อยก็ต้องเหลือด้วยการการจัดสวนของผมนะแต่งสวนนี่ผมต้องเอาที่สิ่งที่มันดูแล้วไม่งามตาออกอันนี้พอดีจงมาสวนครับนอนนอนนอนก็ไม่ว่ากันแต่มันไม่สวยอย่าว่ากันเด้อคุณน้อง อาจารย์นิพนธ์บอกอันไหนเบิ่งมาดูดีก็เอาออกนี่นะมันต้องอย่างนี้ <laughs> รักนะหยอกหยอกแต่อย่าหยอกบ่อยนะผมมันอืมมือผมพงแล้วนี่นี่นี่ อ่าโอเคนะครับเนาะเราจะอืมจะกินเนื้อวัวครับเรียกว่าเนื้อวัวครับนี่แล้วมันจะแสบครับเนี่ย จักแสบจักสีแสบละมันคือกันนั่นละ <laughs> นี่ครับโอ้นะ นี่อู้อันนี้ไม่ใช่มีเดียมแล้วครับเนาะโอ้มึงนะ มึงนะโอ้ยเนาะเป็นตาสีเสียโอ้เป็นตาแสบ เนาะอย่างที่บอกครับถ้าไม่จังไรก็ไม่ใช่ผมเหมือนเดิมครับเนาะผู้สาวสำนักจังไรวันนี้จิตแจ่มใสครับเนาะแต่จังไรมากเกินไปมันไม่ดีนะมันจะเสียตัว <laughs> โอ้ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย นี่ครับเนาะโอ้ยอย่างหลอดดังไฟเตาถ่านถ่านไม่บกหรือถ่านวัดป่าก็ไม่รู้ตอนนี้นี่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 โฆษณาให้เขาหน่อยโฆษณาให้เขาหน่อยนะอ่าผิดศีลหรือไม่ผิดศีลมันอยู่ที่การเขาเรียกว่าอะไรนะอยู่ที่อีหยังวะ ผมจำไม่ได้เนาะเขาเอิ้นว่า คล้ายๆว่ารู้สึกนี่คืออีหยังเดี๋ยวผมจำไม่ได้เราสักอย่างผมลืมดอก ความรักฉันสั้นเอาไม่ความจำฉันสั้นแต่รักฉันยาวครับผมมันจะประมาณนี้แหละเฮ้ยน้ำตาจะไหลหลั่งครับนี่นี่ละนี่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  โอ้นี่เขาเรียกว่าไอ้ยังวะผมเดี๋ยวผมจะใครรู้ก็เม้นใต้คลิปหน่อยนะเด้อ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 เขาเรียกว่าอะไรนะ การทำดีหรือทำบุญทำบาปมันอยู่ที่อยู่ที่นี่เคยมันยังเนี่ยสักอย่างผมจำไม่ได้ครับผมลืมผมจำหลายอย่างพอด <laughs> นี่ครับเขาเรียกว่าอะไรนะว่าเอาลืมที่ช่างมันเถอะเม้นใต้คลิปด้วยผู้สาวซ้ำหน่อยบาย